ตัวอายบ่ได้มีอีหยังคือภัยมีแต่หัวใจให้เจ้าได้บ่หมดทั้งชีวิตบ่มีอีหยังเป็นตาคิดต่อฝากเอาไว้ได้บ่ฝากเอาไว้ได้บ่น้อใจ ายแล้งเลี a ยงกายแต่หัวใจจะไว้ที่เจ้าได้บวกผู้ u าฝากใจเก่าเได้บอสามไว้ายแหลงแลกเงินแต่เส้นทางเดินยังบวมีผู้ใดแลกใจทั้งตัวหัวใจฝากเอาไว้ที่เจ้าได้บ ยามทอ้อยามขอมีคนปรึกษาหมดแรงอ่อนล้ามีคนคอยซับเหงื่อให้หัวใจบางบางสิทากสิทางเส้นทางเผื่อใครถ้าหากมีคนร่วมใจปินเธอได้ไหมเป็นใครคนนั้น ได้แต่ฝันลมๆแรงๆยามคำยามแรงก,ก็ยังคือเก้ามีแต่เสียงเพลงเป็นเพื่อนไม่คอยปลอบใจยามเหงาก่มนอนตื่นเช้าคอมีแหงสู้งานต่อไปรอคนที่ใช้ รวทางใจสักทีเป็นเธอคนนี้ได้ไหมเป็นคนคนนั้นของอ俺